ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับไม่ได้ตั้งใจจะมาดู Love Sick Girl ของ BLACKPINK เลย เสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้เตรียมมาขนาดนั้นเลย ไม่ได้เตรียมมาเลยจริงๆไม่ได้เตรียมมาเลยจริงๆ อ่ะ ก็ เมื่อวานอดใจไม่เข้า Facebook ไม่เข้า TWITTER เลยนะ เพราะว่ากลัวเห็นภาพหลุดของ Lovesick Girls พอมาจะมาดูวันนี้เนี่ยครั้งแรกพร้อมๆกับเพื่อนทุกคนนะครับ หรือใครที่ดูแล้วเนี่ยก็มาดูกันมาอีกรอบนึงนะ <laughs> แต่ใครไม่กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งช่องเอามั้ยลองไมค์อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพราะว่ารอบหน้าเนี่ย BLACKPINK ออกมาเมื่อไหร่เราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับ ถ้ากด Subscribe แล้วไปดู BLACKPINK กันลิซ่าโอ้ยเสียงหายลิซ่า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  มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
영원한 밤
โอ้
창 없는 방에 우릴 가둔 love.
โหตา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 บนรถ แล้ว ใครอ่ะ
What can we say? 매번 아파도 외치는 love.
โอ้ เจนนี่โอ้ลิซ่า
다치고 망 가져 도 나 뭘 믿 고 버티는 거 야.
ลิซ่าไม่ไหวแล้ว
어 차피 떠 나면 상처투성인 채로 미워하 게 될 걸.
ไม่ไหวแล้ว โอ้ สวยมาก
끝 장 을 보 기 전 끝낼 순 없 어.
ลิซ่าสวยมาก โอ้คนลุกคนลุกคนลุกลุก
이 아픔을 기 다린 것처 럼 아마 다 잠 깐 일지도 몰 라.
ชุดเดียวกันเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วเขาซบใครเขาซบใครเมื่อกี้
우리 뭘 찾아서 헤매 는 걸 까
ตาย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 โอ้ยสวยมากโอ้ โห
But I don't care, do it
ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
내 세상
ทำไมเขาทุกคนดูซบ
너만 있으면 돼.
โอ้ตาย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 โอ้ยลิซ่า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 โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้โอ้ตาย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 ลิซ่าผมดำน่ารักมากไม่ไหวแล้วโอ้ลิซ่า โอ้ โอ้ คือแบบโอ้ยเขากอดกันด้วยอ่ะ
No love letters, no X and O's, no love, never my exes, no, no diamond rings that's set in stone.
ลิ ซ่า โอ้ ตาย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  ตายตาย ตาย ตายโอ้
To the left, better left alone.
สวยมาก สวยมาก
Didn't wanna be a princess, I'm priceless. A prince not even on my list.
เขาไม่ไหวแล้ว
Love is a drug that I quit.
โอ้เจนนี่เจน นี่ก็สวยเนี่ย
No doctor could help when I'm lost. 아마 다 잠깐일지도 몰라.
โอ้
우 리 뭘 찾아 서 헤매 는 걸 까.
ย โอ้ตาตา ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคนจะรักสวยขนาดนี้
불안한 내 눈빛 속에 널 담아
ตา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  วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โอ้
아프 더 라 도 너만 있으면 돼.
โอ้ยโอ้ยขนลุกไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยชุดที่เท่าไหร่ชุดที่สามมาหรอ ลิซ่าลิซ่าลิซ่าไม่ไหวแล้วลิซ่าลิซ่าผมสี โอ้โอ้โอ้
To be alone.
โอ้โอ้สวยมาก สวยมากโอ้โอ้โอ้
Yeah, we were born to be
โอ้ ปุ๊บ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 
alone, but why we still looking for love? 사랑은 slipping and falling.
โอ
사 랑은 killing your darling.
้มันต้อง ลองนะ
아프다 아물면 또 탄탄해 네 겁없는 떨림. 들리지 않아 what you say. 이 아픔이 난 행복해. 나를 불쌍해하는 네가 내 눈엔 더 불쌍해. 네 멋대 로 내 사랑을
Love girl
끝낼 순 없어.
So what's up
We are the lovesick girls.
Say girl
이 아픔 없이 난 아무
and nothing with man
의미가 없어.
โอ้ตายตายมันน่ารักโอ้ลิซ่า
Lovesick girls. 모두 결국 떠나가고 내 눈물
โอ
이 무
้ ยสวยไม่ไหวแล้ว
뎌 져 도
โอ้
아프고 또 아파도
โอ้ลิซ่าลิซ่า
But we're still looking for love.
โอ้ ลุคเมื่อกี้ลิซ่าคือตายมากโอ้ไม่ไหวแล้ว ขอยาดม ขอแบบคือจริงๆนะคือตอนเนี้ยเหงื่อออกหมดแล้วว่าโอ้ my god แต่ละคน แล้วคือลุคลิซ่าเมื่อกี้ตรงที่เป็นชุดแบบล็อกๆเนี่ยไม่ไหวแล้วแล้วมีไฟตรงลิซ่ามีไฟมันไหมตรงนี้ลิซ่ามีไฟทางซ้ายมือโอ้ตาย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 สวยมากสวยมากคือจริงๆนะเจนนี่คุณคือสวยหมดเลยแล้วแบบโอ้ลิซ่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะให้ดูคือการแต่งตัวนะครับแล้วก็การถ่ายของเขานะก็อารมณ์ feeling คือไม่ตกใจตรงที่ว่ามันเป็นเหมือน MV ทำลายข้าวของนิดนึงอะตรงที่ว่า หนึ่งกีตาร์ทุบสองเอาค้อนทุบกระจกแต่ไม่เป็นไรลิซ่าทำเราให้อภัยอย่างแน่นอนมันไม่ไหวแล้วคือสวยที่สุดแล้วไม่ไหวแล้วกันตอนนี้นะครับก็เลยคิดว่าโอ้ตาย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 ลิซ่าลิซ่าคือสวยมากๆในคลิปนี้นะครับไม่ไหวแล้วขอตัวไปดูลิซ่าอีกรอบนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า MV ครั้งต่อไปเนี่ยจะน่ารักและสวยขนาดไหนนะแต่ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วไม่ใช่อะไรนะร้อน ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้อ่ะอย่าลืมกด subscribe นะครับเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะได้มาดูลิซ่าไปพร้อมๆกันนะใครทีมลิซ่าบ้างลิซ่าบิสคอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับบ๊ายบายตึง I am a love sick บ๊ายบาย